نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يطّلن فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أشدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد بنون سبحانه وتعالى جم جم تقوى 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 الله سبحانه وتعالى يعني พราะการยำเกรงการตักว่าต่อลอสพาหนหัวตาลาอย่างแท้จริงนั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาเครอพี่น้องผู้รวมศรัทธาทั้งหลายมีมนุษย์จำนวนมากมายเพียรพยายามดิ้นรนต่อสู้ในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะประสบสิ่งความสำเร็จ ประสบสิ่งความปลอดภัยในการใช้ชีวิตแต่อิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เป็นศาสนาที่มีความสมบูรณ์ดังที่อัลลอฮ์บฮานะฮัวะตาลาได้กล่าวยุมอัคมันตุลลัคุมดีนักุมวะอต์มัมตุอัลัยกุมนิงามตีวะราดบุยตุลลัคุมอิสลามดีนะสุรตุนมาอิดะห์อายะที่สาม อัลลอฮฺสผานะหัวตาลาเด็กเหล่าว่าเราได้ทําให้อิสลามนั้นครอบ้วนสมบูรณ์แล้วและเราพอใจให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาสําหรับพวกเจ้าตาราสูลุลลอฮฺสัลลัลลอฮฺวะลัยญิวะสัลลัมได้ยืนอยู่ณน้าถุงอัลลอฮฺในวันศุกในยามอัสรีและหลังจากนั้นทาราสูลุลลอฮฺสัลลัลลอฮฺวะลัยฮิวะสัลลัมได้มีชีวิตอยู่81วันท่านก็เสียชีวิต แล้วลอสพาหนหัวตาลาได้กล่าวถึงใครก็ตามที่เขาได้แสวงหาอื่นจากอิสลามดังที่ลอสพาหนหัวตาลาได้กล่าวสุรอาลิมรอนยติแปดสิบหาว่าไม่ยับตรกเวนอิสลามีดีนะาฟะลัยุกะบัลามินว่าวะฟิลอาคิรติมินัลขอซิรินใครที่ได้แสวงหาอื่นจากอิสลามเป็นศาสนาหยุดถือเป็นศาสนา ไม่ว่าจะในเรื่องของความเชื่อในการปฏิบัติฟะลยยกกบะลามินอัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวว่าอัลลอฮ์นั้นจะไม่ตอบรับจากเขาว่าวฟิลอาคิรติมินัลคอซิรินและอัลลอฮ์สภานอัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวอีกเช่นเดียวกันในสุรานิมรอนอายะที่สิบเก้าอินนัดดีนอินดัลลอฮินอิสลามแต่จริงศาสนาาที่อัลลอฮ์ตาลาไม่ถึงศาสนาที่อัลลอฮ์สภานอัลลอฮ์ตาละทรงตอบรับก็คือนอิสลามดังนั้นพี่น้องผู้รวมศรัทธาทั้งหลาย หากในวันนี้เราต้องการสิ่งความปลอดภัยหากในวันนี้เราต้องการความสำเร็จเราก็าจะต้องหยุดมันในอันอิสลามที่ทูกต้องหยุดมันในอันอิสลามที่ทารอซูลุลลอฮีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาอัลลอฮูซุนะฮูวะตาลาได้กล่าวในสเรตุนนัมอายะที่89และอายะที่90 الله سبحانه وتعالى ได้ من جاء بالحسنات فله خير منها ومن من فزع يومئذ الامنون ومن جاء بالسيئات الله سبحانه وتعالى ได้ من جاء بالحسنة ใครก็ตามที่เค้า เขาได้นำความดีไปสู 5. 5่วันกิยามะความดีในอายะนี้ดังที่มัมอันอัลบาวีร์รมาฮุลลอฮุตะอาาาลท่นได้กล่าวนั่นก็คือมินกะลิมตินอิคลาสฮิยะชะฮาดะตุวัลลาอิลลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นก็คือคำที่มีความบริสุทธิ์ก็คือกะลิมต์กะลิมตุตะตฮีดถอยคำแห่ง การให้เอกาภาพต่ออัลลอฮ์ตาลา ش ฮาดะตุลัลออิลาฮิลลอฮ์คือการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดปฏิเสธพระเจ้า,จ,าจอมปลอมทั้งหมดยกแว่นอัลลอฮ์ผานะฮัวตาลาแต่เป็นพระภู้เป็นปเนจ้าที่แท,ท,ท้จริงด้วยการยืนยันดังนั้นอัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวว่าใครที่ดำม,มาสิ่งความดีมันจะอบิลฮัสนาที ฝาละหูคอยรุมมินหาเขาจะได้รับการตอบแทนสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เราดิน้นรนต่อสู้ในโลกดุนยานี้นั่นเพื่อให้ได้มากสิ่งความสำเร็จในความปลอดภัยเราอาจจะได้รับความดีงามบางส่วนซึ่งเป็นการตอบแทนจากัลอสภาณหัวตาลาสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาในโลกดุนยานี้ ฟิดดุนยาฮัสันในโลกดุนยาก็มีความดีงามแต่อัลตาลาได้กล่าวว่าในวันกิยามะนั้นในวันกิยามะนั้นฟาละหูคอยรุมมินฮาเขาจะได้รับการตอบแทนที่มากมายที่ดีกว่าที่มีความประเสริฐกว่าฟะมัมมินอซยุมอิดินอามินุนแล้วลอสพาหาวตาลาได้กล่าวว่าพวกเขาจะได้รับความปลอดภัย จากความตื่นตระหนกจากความกลัวในสภาพที่พวกเขานั้นเห็นการลงโทษของอัลลอฮฺผานะวะตาลาในวันเตียมดังนั้นใครก็แล้วแต่ครับพี่น้องเขาต้องการความสําเร็จเขาต้องการความปลอดภัยในโลกดุนยานี้เขานําสิ่งความดีและความดีนี้นั่น ถือว่าเป็นจุดรวมแห่งความดีก็คือละอิลาฮออิลลัลลอฮในตัฟซีรองอิแมมอัสซ ah าดียูรหิมะุลลอฮุตะอาลาในตัฟซีรของทาง่ทานท่านได้อธิบายมันจาอับิลฮัสันะใครที่นำมาสิ่งความดีอิสมุจินสินยัชมัลุคุลุฮัสันะตินความดีในอายะนี้น ان ان ั่นครอบครอบคลุมในทุกๆความดี ไม่ว่าจะเป็นเกาลียะความดีทางด้านคำพูดเอาฟิอาลียะทางด้านการปฏิบัติทางด้านการกระทําเอากอนบียะความดีที่อยู่ในหัวใจว่ามันจะมันจะอบิลฮัสนะใครถี่นํำมาสิ่งความดีร่วมครอบคลุมทุกๆความดีและลอสพาหนาวตาลาได้กล้วว่ามันจะอบิสไซยีอะติและในวันเกียยมะใครถี่นํำมาสิ่งความชั่ว ย่นีอ ah. ิสล ah ิกะเดี u, allah, ๋ยวผมจองาออิหมามอัลบาอูย์รับอัลลอฮตลยนีอกความชั่วนตรงนี้คือเป็นจุดส่วนรวมแห่งความชั่วก็คือการตั้งภาคีต่อลอสผานหัวตาละการตั้งภ้าคีต่อละกบัตวโจรุฮุมฟินนารันตุเจซาน่อิลลามักุณทุมเตะมลูนและลอสผานหัวตาละเด็กเล่าว่าใบหน้าของพวกเขานั้นจะทุกหลากลงสูนรกของอัลลอฮ์ ในตัฟซีคของอิมามอัลบาวียรับหิมาอุลลอฮฺ ت ع ا ل าฟูบะตวโจูฮุมฟินนาร์มาติอุลกูอัลาววจูฮิฮิมใบหน้าของพวกเขานั่นจะถูกหลากลงสู่นรกนี่คือความตกต่ำของชาวนรกและสิ่งที่พวกเขานั่นนำไปในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นจุดรวมแห่งความชั่วร้ายที่สุดคืออิชิคก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอตาลา สักบัตววจูหุมฟินนาร์ันตุยาะเจ้าวนาอิลลามาคุนตุมมตะอามานและไม่มีผลตอบแทนสำหรับพวกเขาแวนแต่สิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำได้ควรคว้ายไวในโลกดุนยานี้พี่น้องผู้รวมศรัทธาทางไลยมีอายะอันกุรอานมากมายที่เราได้อ่านและเราได้ไตรตรองใครควรตะดับบรและให้เรานำมาซึ่ง การปฏิบัติเพื่อให้ได้มากสิ่งความสำเร็จและความปลอดภัยณวันวน้ถามว่าความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและอาคิรอตามความรู้สึกตามความเข้าใจของเราตามสิ่งที่เราได้ควรคว้ายไว้ในโลกดุนยานี่คืออะไรอัลลอฮฺสบฮา,<ภ>านะหัวตาลาได้กล่าวอีก الذي نآمن ولم ينبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون الله تعالى d e c ฮ a r e ในสุรทูละอา م ยี่สิบสองบรรดาู้ที่อีมานศรัทธาอย่างทูกตองนั้นวะลัมยันบิสูอีมานะฮุบวุ ل م ินเขาจะไม่เอาอ ي م านของพวกเขานั้นไปปาปนไปผสม กับบีวลมินด้วยการอาธรรมซึ่งในอาย,ายาน่นี้นักทับซีรล้วนแล้วอธิบายตรงกันก็คือบิชิรด้วยการตั้งภาขีต่ออัลลอฮ์การอาธรรมในอาย่านี้ทัลอตาลาได้สั่งผู้ศรัทธาว่ายาวอีมานของพวกเขาไปปาผลผสมกับวุลุมการอาธรรมก็คือการตั้งภาขี่ต่อลอตาลา อุลาอกละหุมุลอัมวะหุมมุฮตะดูลสำหรับพวกเขาแล่านั้นจะได้รับความปลอดภัยนี่คือความปลอดภัยเทพูรัทธาจะต้องเสวงหาและดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้รับมากสิ่งความปลอดภัยที่แท้จริงทางโลกดุนยานี้และอาคเร์วะหุมมุฮตะดูลและพวกเขานั้นได้รับทางนำทีททุกตองจากอัลลอห์ประการต่อมาครับพี่น้อง نحديث نباتيكو من مسلم حديث راينا جات عن ابي زر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل بالحديث القدسي رسول الله صلى الله عليه وسلم داي راينا جات الله تعالى الله تعالى داي تراتوه من لقيني بكراب من الارض خطيئه ใครก็ตามใครก็ตามที่มาพอบชั้นในวันกิยามะและเขานั้นได้นำซึ่งเต็มทัวแผ่นดินเลยนั่นก็คือขอตีอัจริความพิดของเขาเขาได้นำมาซึ่งความพิดเต็มแผ่นดินกลับไปยังอัลลอฮฺตาลาในวันกิยามะวะลายุชริกุบิชัยอْ แต่มีเงื่อนไขว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งภาที่เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคี่ต่อข้าต่อฉันนี่อัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวนะครับในบันทึกคอยมัมุสลิมอัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวว่าละกีตูฮูบิมิสลิฮะมาฟิโรตันอัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวว่าฉันจะพบกับเขาบิมิสลิฮะด้วยความเมตตาด้วยการให้ที่เต็มเหมือนกัน เสมือนกับที่เขานําความพิษมาเต็มทัว่วผพนดินอะไรล่ะที่อัลลอฮฺจะประทานในแก่เขาเมื่อฟิรตันคือการอภัยโทษต่อการอภัยโทษต่อเขาแต่มีเงื่อนไขว่าอย่าตั้งภาคีต่อล้อนนะอย่าทําชีริกต่อล้อนนะอย่าเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเสมอเหมือนกับอลัลลอฮฺนะในทุกๆเรื่องในการข้อความช่วยเหลือในการวิงวอนขอดุอา ในถูกทูกมินอัลวาอินอิบาดะในทุกๆุกชนิดของการทำอิบาดะนี่คือความสำเร็จของผู้ศรัทธ,ธาที่อยู่ในโลกดุนยานี้นี่คือความปลอดภัยที่ผู้ศรัทธ,ธาจะได้รับจากอลอสภาหนะหัวตาลาอัลลอฮ์ตาลาจะคุมครองเขาในโลกดุนยาและเขาจะได้รับความปลอดภัยคือได้รับจากได้รับการปลอดภัยจากการะซาบจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในวันกิยามาและมีฮะดีอิกบทหนึ่งเช่นเดียวกัน Ni musnad ko Imam Ahmad. Hadis raing ajak dan Abi Zarr bin radhiyallahu anhu sen dia Tan dek lawa kuntu ya Rasulullah au sini. Oh Rasul kong Allah plod dai sung sang sang sia ke sen duai. Tan Abi Zarr dai ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dai plod sang sia ke sen. ท้า رسول ul ุลหลั่งสัลลัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวว่า“อิดะอามินตัศัยดีอาตัน”“ฟัตบียะฮะฮัซนาตันตัมฮูฮะ”เป็นคำสังเสียที่ยิ่งใหญ่มากเป็นคำสังเสียที่มีคุณค่ามากเมื่อท่านทำความผิดใดความผิดหนึ่งฟัตบียะฮะฮัซนาตันตัมฮูฮะท่านจงลบล้างความผิดนั้นด้วยกับความดี ท่านจงหลบหลังความพินันด้วยกับความดีและท่านอบีซลรรินก็ได้กล่าวถามต่อรสูลุลลอฮฺซัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะยซัลลัมต่อไปว่าอามินัลฮัสซานัตลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺคำว่าอิ خلاص คำว่าตัวฮิดช ش ฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อามินัลฮัสซานัตถือเป็นความดีงามใช่หรือไม่นี่คือสำนวนที่ท่านอบีซลรริน داك لو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي افضل الحسنات لا اله الا الله تبين حامدين ام تي plus نعم 30 سود نبان رواية سن صحية صحيح هي احسن الحسنات لا اله الا الله ถือเป็นความดีงามถือเป็นสิ่งที่มีความดีงามมากที่สุดและบประเสริฐที่สุดแล้วนี่คือฮาดีทีิมีความสอดคล้องสึ่งกันและกันแต่ปัญหาในวันนี้เราต้องการความปลอดภัยในขณะที่เราใชา้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้แต่เรากลับละเลยในเรื่องของการให้เอกภาพตลอดเรากลับละเลย ในสิ่งแต่เป็นความดีงามที่จะหลบล้างความพิษของเราในอดีตเรากลับลืมว่าเรานั้นอยู่ในโลกดุนยานี้นันดุนยานั้นเสียชีวิตแค่ครั้งเดียวเราจรึงใช้ชีวิตอย่างสเปสปะเราจรึงใช้ชีวิตโดยไม่กลัวการทำบาปเราใชา้ชีวิตโดยไม่ได้แยแสไม่มีความละอายต่อลอสผานะหัวตาละสะเมเสมือนกับเรานั้น กลับไปกลับมาผิกไปผิกมาเสมือนกับใบไม้ที่น,นบีสัลล,ลัลลอฮุอะลัยฮิวะฮัลลัมได้กล่าวว่าหัวใจของมนุษย์เสมือนกับใบไม้ที่อยู่ใต,ต้ต้นไม้ใต้โคนไม้ <c oughs> เดี๋ยวมันก็ผิกความเดี๋ยวมันก็ผิดหายนี่คือสภาพที่ท่านรอซูลุลลอฮะสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะฮัลลัมได้กล่าวมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านฮุซัยฟะห์อิบนุยะมญญานรอฎิยัลลอฮฺวะฮฺมันนิฟากู อะไรคือการกลับกรอกอย่าลืมนะครับการกลับกรอกเนี่ยมีสองประเภทนิฟาคุลอคิบาร์าก,รกับนิฟาคุนอัสกรนิฟาคุนอิยติกาดีกับนิฟาอุลอามาลีการกลับกรอกที่ทางด้านความเชื่อออกจากอิสลามไปเลยหมายถึงอะไรอิฟารุนอิสลามเปิดเผยแสดงความเป็นอิสลามแต่สอนเรียนสิ่งการปฏิเสธต่อรอดในหัวใจ แต่ส่วนนิฟากอามาลีผูดก็ผูดโกหกรักษาไม่รักษาสัญญาบิดผิวสัญญาได้รับหน้าทีมอบหมายก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหน้าทีที่ได้รับมอบหมายแล้วเวลาโตเที่ยงก็ใช้คําพูดทียาบคายนี่คือนิฟากอามาลีทางด้านการปฏิบัติพอมีซอบาทท้าคนหนึ่งมาทา้าทันหุไซฟ้าว่ามั่นนิฟากูอะไรคือการกลับปลอกเรามาดูคําตอบของทันหุไซฟ้า ทัลเจ้าอิ่าว์่ีอัลลอฮฺ عنه د ا ลา ل ا า أن تتكلم بالإسلام ولا تعمل به أن تتكلم بالإسلام نفاق คือการท่ทานพูดท่านกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามพูดเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามแต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านกล่าว เพราะอะไรครับพอในสมัยของทารุสูลล l a e ah l a h สัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุซูเราะตุลบักเราะ์ตะมรุนันนาสบินบิฺรฺวะตังสะณ์อันฟุซะกุมวะอันตุบตั้ลูนันกิตาบะฟะลาตะั้กิลูนอายะห์นี้ไม่ได้ลงให้แก่อาลุนกิตาบในนครมะดีนะห์อย่างเดียวแต่อายะห์นี้รวมถึงบรรดามุนาฟิกีนในนครมะดีนะห์ด้วยพวกเขาชักชวนประกาศโฆษณา จงปฏิบัติตามสุนานะนบีจงมาถือสิ้นอดจงมาละมาดแต่เวลาซุบ์ไม่เห็นไม่เห็นบรรณามุนาฟิกินแม้แต่คนเดียวแต่เวลาละมาดอิชายยมาก็ไม่เห็นมุนาฟิกินแม้แต่คนเดียวนั่นคือในสมัยของท่านนาบี็อลลัลลอฮุอะลัยวะซัลลัมท่านอุไยฟะยังไงคำตอบที่นักว่าและเข้มงวดว่าการที่เราจะพูดเรื่องใดในอิสลาม เราต้องตรวจสอบและมีความอ่อนนอ้อมทมตนและจะต้องซ้ำนึกในสิ่งที่เราพูดและสิ่งที่เราพูดเราก็จะต้องรับผิดชอบอันตะตะกัละมามินอิสลามอะตะอามาลูบิท่านแค่พูดแต่ไม่ปฏิบัติสเสมือนกับมุนาฟิกีในสมัยนเบียเรียกร้องคนอื่นสู้อิสลามวันเศร้านอังฟุสสะกุมแต่พวกเขาลืมตัวของพวกเขาเอง นี่คือสภาพที่อันตรายอย่างยิ่งครับพี่น้องเนเนกายวันกียามะท่านนบีศลลสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมท่านได้กล่าวถึงลักษณะของมนุษย์ในวันในกายวันเกียามะในบัทึกคอยมัมุสท่านนบีุลอลาสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวาาว่าใกลยๆวันกียามะนั้นอันฟิทันจะมาหาผกเจ้าเสมือนกับกลางคืนที่มันมาหาผวกเจ้าด้วยความมืดเยกระวงังความจริงความเถ็ดไม่ได้ จนกระทั่งยุสบิฮุ่นรัจุลุ่มมุมินันวายุมซีกาฟิรอวายุมซีมุมินันวายุสบิหุกาฟิรอวายบิุ่ดีนะฮุบิอารดินมินัดดุนยาต่อรษูลุลลอฮ์ศาลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจนกระทัง่งชายคนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาในสภาพที่อิมนันแต่พอถึงตอกตอนเย็นเขากลับเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาชายคนหนึ่งอยู่ในเวลาเชา้า อีมานต่อเนีรัทธ,ธาต่อหรออีมานต่อพอถึงตอนเย็นเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเป็นไปได้อย่างไรละลักษณะของผัวเขาก็จะค้ายสึงส่งศาสนาขายสึ่งทางนำ้ำแลกเปลี่ยนทางถี่ถทูกต้องเพื่อที่จะ,จะรับพ้นทางถี่ลงพิษบอลาละมาใส่ตัวใส่ใจนี่คือสภาพที่มันอันตรายอย่างยิ่งกับพี่น้องดังนั้นทางออกของผั้ศรัทธ,ธา Tiada dapat keamanan dan keselamatan dalam hidup ini. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. Rasulullah S.A.W. tidak pernah memperoleh apa-apa dari orang yang tidak beriman. อลลอฮ h มะอินยนอูซูิกะมินมุนการาตินัคลาคิขอให้เรานันขอให้อราตาลานนันทรงคุ้มครองเราจากมารยาทเลวทรามวันอามาลิการงานที่ไม่ดีวันอหวัยและการปฏิบัติตามอารมณ์ผู้รัทธาจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ไฟต่ำจนกระทั่งเขาได้จากโลกดุนยานี้ไปเราจึงเห็นว่าฮะดีษก่อนหน้านี่เป็นฮะดีษที่อันตรายมาก ชาวซาลัได้กล่าวว่าสภาพที่อันตรายไกลวันกิยามะคนหนึ่งตื่นชาวขึ้นมาอาลามินล,ละตินยุนอยู่ยในแนวทางหนึ่งว่ายูฟิโรอาลามินล,ละตินพอถึงตอนบ่ายก็ยุ่อีกแนวทางนึงไปเชื่ออีกอักตีด้านนึงไปปฏิบัติอีกรูปแบบหนึ่งว่ายุมสียอาลามินล,ละตินและพอไปถึงตอนเย็นก็ไปหยุดอีกอักตีด้านหนึ่งไปหยุดอีกมินล,ละแนวทางหนึ่งนัสุลลูละลามาลัลอาฟิยะ ขอุูอาให้เราได้ปลอดภัยกับพี่น้องทางหมดนั่นคือการตามอารอาความคิดเห็นทางหมดนั่นคือการปฏิบัติตามอันอหววปฏิบัติตามอารมณ์แต่นบีวิงวอนขออุทิศละอุมาอินนีอูซุิกะมินมุงการอตินอัคลาติวัลามาลีวัลอหัว ah ขออุอาต่ออัชพานะฮัวตาลาให้เราได้ปลอดภัยจากฟิตนต่างๆให้เราเป็นผู้ที่ปลอดภัย تغلغ دنياني الى اخره اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين واشهد لا اله الا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين واشهد ان محمدًا عبده ورسوله صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين اما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر دع الدين. واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير فاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم